พี่น้องจ๋าคอยขออนุญาตสรุปข่าวของคุณลำไยที่ทำให้เราตาดำไม่ได้หลับได้นอนมาตลอดระยะเวลาอาทิตย์ที่ผ่านมานะพี่น้องนะนั่นก็คือว่าเริ่มต้นจากลำไยโพสต์ว่าโสดนะพี่น้องต่อมาพี่พี่ปุ้ยก็เลยออกมาโพสต์ว่าเออก็มีปัญหากับลำไยแต่ทุกอย่างต่างอยู่ระดับไปตอนนี้ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจคือว่าเออเราอาจจะมีปัญหากันแต่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาประมาณนั้นเนาะและต่อมาพี่น้องก็เลยมีคนขุดคุยว่าลำไยเนี่ยทำไมเลิกกับปุ้ยมีอะไรหรือเปล่าก็เลยมีคนเอาเรื่องแดนเซอร์ออกมาปุ๊บพี่น้องมือต่อมาเลยเด้ แบบขุดเรื่องแดนเซอร์ไหมว่าใช่หรือเปล่ามือที่สามหรือเปล่าเพราะลำไยโพสต์ว่าไม่มีมือที่สาม จบกันด้วยดีโสดแล้วนะคะ มือต่อมาพี่ปุ้ยก็เลยออกมาโพสต์เลยพี่น้องว่าเออเคลียร์กันกับลำไยแล้ว อ่า ปรับความเข้าใจกันแล้วมันเป็นความห่างที่แบบเออคือปุ้ยนี่ introvert บอกง่ายๆคือโลกส่วนตัวสูงบ่ค่อยอยากเข้าสังคมแต่ลำไยอยากให้เข้าสังคมนี่คือทีมไปทีมานะพี่น้อง แล้วบัดนี้ อ่าแต่ว่าก็เรื่องของแดนเซอร์นี่ก็ยังบ่หยุดนิ่งคนยังขุดออกมาอยู่สุดท้ายแดนเซอร์อันลำไยก็เลยออกมาโพสต์แบบร่ายยาวว่าตัวเองคบกับปุ้ยแล้วก็มีปัญหากับปุ้ยระหว่างมีปัญหากับปุ้ยขออนุญาตไปคบบอสแล้วก็ คบกับบอสบ่รอดก็เลยกลับมาคุยกับปุ้ยแล้วบาดนี้ก็เลยเป็นเรื่องต่อแม่พี่น้อง มันเป็นเรื่องต่อเลยเนื่องจากว่าชาวเน็ตบ่หยุดหย่อนก็เลยขุดต่อพี่น้องหลังจากการขุดนั่นมันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องราวที่แบบ เป็นคลิปเฉาที่มีออกมาที่หลายๆคนเห็นกันน่ะล่ะเฮ็ดให้ภาพลักษณ์ลำไยนี่แบบ เสียหายว่าไงซะในห้างประจักษ์ชัยก็เลยออกมาว่ามันมีสัญญาในการจ่ายกันสองล้านให้กับแฟนเก่าจริงๆโอ้โห และเรื่องราวก็ทำให้เราไม่ได้หลับได้นอนเพราะว่าแฟนเก่าเขาก็ออกมาเมื่อแฟนเก่าเขาออกมาพูดว่าจริงสัญญานั้นมีจริงแบบได้รับเงินสองล้านแต่เป็นเงินสองล้านค่าเสียใจ ในห้างประจักษ์ชัยก็เลยเครียดบัดนี้โหนกระแสเอาบอกบอสบอกไงแดนเซอร์บอสเอวหวานมาออกบอสก็เลยไม่ยอมรับว่าเออก็คบกันกับลำไยอีหลีแล้วก็มีคลิปที่บ่เหมาะสมภาพที่ไม่เหมาะสมทำให้ต้องจ่ายเงินสองล้านเพราะเขาเรียกเงินสองล้านเมื่อต่อมาโม่มาออกแล้วหนูไม่ได้เรียกเงินสองล้านทางค่ายเสนอเอง แล้วก็เป็นเงินที่ เป็นเงินที่เขาบอกว่าให้หนูค่าเสียใจไม่ใช่ที่หนูไปรีดทรัพย์เขา โอ้โหมือวันที่สามของโหนกระแส ในห้างประจักษ์ชัยออกมาเลยพี่น้องบอกว่าสิฟ้องโม่นี่ร้อยล้านเพราะว่าเหตุไหค่ายไหทองคำเลยลำไยเสียหายในขณะเดียวกันปุ้ย ลำไยกับปุ้ยก็ไปออกคอนเสิร์ตนะพี่น้องนะ เออลำไยก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตปุ้ยก็ไปออกคอนเสิร์ตปุ้ยก็บอกว่าน้องลำไยของพี่ๆเป็นคนดีพี่ๆไม่ต้องห่วงนะส่วนลำไยก็คนในวงฮ้องไห้บนเวทีคอนเสิร์ตลำไยบอกว่าบ่ต้องฮ้องไห้ ฉันแข็งแรงดีประมาณนี้แม่พี่น้อง และสุดท้ายประจักษ์ชัยน้องโมก็เลยยกพานขอโทษประจักษ์ชัยว่าหนูขอโทษที่ทำให้นายห้าง แบบไม่สบายใจกับเรื่องที่หนูทำเฮ็ดให้นายห้างยกโทษให้บ่ฟ้องแล้วร้อยล้านขอให้จบกันเรื่องราวทั้งหมดจบเมื่อคืนนี้จบลงโดยที่ บอสแดนเซอร์เอวหวานได้ออกจากไหทองคำหนึ่งสองลำไยและปุ้ยบอกว่ากลับมาคืนดีกันสามประจักษ์ชัยกับโม่บ่ฟ้องร้องกันสี่ขอให้ทุกคน move on จากเรื่องนี้ส่วนเรื่องคลิป สดสดร้อนๆจ้าเมื่อเช้าลำไยมาโพสต์แล้วว่าในคลิปไม่ใช่ตัวเองเป็น เอ ไอ หรือคนเหมือนนั่นเองสรุปจบเรื่องของลำไยไหทองคำจ้ะ